เริ่มหมดแล้วกัน
อันนี้เรียกขนมไข่เต่านะคะ เรียกขนมไข่เต่าแต่ว่าบ้านเราที่โคราชเรียกขนมไข่นกกระทา
ครับ เรียกได้หมดครับผม
เรียกได้หมดไข่อะไรก็มาซื้อเหอะใช่ไหมคะ
ครับ
นี่คือแบบด้วยความอยากกินมากคือต้องจอดรอแบบ ลงกระทะไปแล้วแต่ว่าจอดรออยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ เจ้านี้เขาจะอยู่ตรงแถวแถวตลาด
กะละมังเลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
เราเรียกตลาดอะไรนะลูก
ตลาดแรงครับ
ตลาดแรงเหรอคะ
ตลาดเย็น
ตลาดเย็น
บ้านติ้ว
โอ้ย
เออ ตลาดบ้านติ้วนู่นตลาดอยู่ตรงนู้นตรงบขส
คุ้มบขสครับ
ไอ้กิน
ลูกชายกับพ่ออยากกิน
อะไรจะมา
กินคนเดียวเลยเมื่อวานนี้
อะไรจะมา
อยากกินไหม
อะไรนะถึงเวลานอนฉันแล้ว
ได้แล้วครับ
อันนี้ก็อะไรนะ มันกับเผือกเนาะลูก
ใช่ครับมันจะมีกล้วยด้วยแต่วันนี้กล้วยไม่สุกเลย กล้วยเขียว
เออใช่ใช่ข้อดีของร้านนี้ก็คือเวลาเรามากินคือเราจะได้กินกล้วยทอดแบบที่ไม่เหมือนที่ปกติเรากินนะมันเป็นกล้วยหามๆใช่ไหมแต่ว่าที่ร้านนี้มันจะเป็นที่ร้านนี้จะเป็นกล้วยค่อนข้างสุกเนาะใช่ไหมคะ
ให้เหลืองก่อนครับเพราะว่า จะไม่แข็งแล้วก็จะหวานครับ
ใช่ โอ้คนขายก็หล่อก็สวยอะดูซ่านะ หวานหวานมันจะหวานหวานนุ่มๆอ่ะเนาะ
ครับ
ทำไมนะครับ
แล้วแป้งก็จะกรอบครับ
ใช่แป้งกรอบมากแล้วมันก็จะมีรู้สึกเหมือนมีมะพร้าวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้นี่คือเป็นแบบ
มานั่งรอ
แป้งเขา
ที่น่ะ น่าเดียว
ขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะ
นั่งดิ ยืนรอยืนรอตอนนี้มอง
อันนี้ CEO ใช่ไหม CEO ของร้าน คุณแม่บอกมือบ๊ายบาย
แผนกปอกเปลือกปอกมัน
แผนกปอกเผือกปอกมัน
โอเค
ช่วยหลาน
เรียบร้อยครับ เอาขึ้น
ใกล้ยังจ๊ะ
เรียบร้อยครับผม
โอเคเอาขึ้น
นี่
นี่จะเอาขึ้นแล้วนะที่รักดู
ต้องดูเลย
นี่มีความอินโนเวชัน ใช้กระจังพัดลมมาซะ
สั่งทำพิเศษครับที่พี่
โห สุดยอด
สั่งทำพิเศษ
โอ้ยฉันก็ทำได้ไม่ต้องสั่งพิเศษแล้วเออ
สั่งบริษัทอะไรมานี่ชาร์ป
มีพัดลมไหมล่ะ
ฮาตาลิ
แต่รุ่นนี้มันไม่ค่อย ในรุ่นนี้ทน
ครับ
แต่รุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ไม่ทนหรอก
เชิญครับ
ค่ะต้องเขย่าเขย่าอย่างนี้ด้วย
สีสวย ผู้ชำนาญ อ่า
เอาถอยให้ ถ้าใครมาเมืองเลยเนาะก็สนับสนุนให้มาทานร้านนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะจะถ่ายตรงนี้
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ครับของปั้น
ไม่มีวิธี
ต้องปั้นเหมือนกันก็จะมีเครื่องครับผมแต่ผมยังไม่ได้ซื้อ
ย้าย 40 เอาเท่าไหร่นะคะ
ไม่รู้ว่ามันจะ
20 ค่ะ
เครื่องมันจะปั้นง่ายไหมหรือไงเพราะว่า ตัวแป้งมันก็เหนียวอยู่ในตัวมันติดเครื่องแล้วมันน่าจะ
ใช่ใช่
ป๊าป๊ารบกวนจ่ายตังค่ะ
เห็นแล้วเหรอ
ยังไม่ได้จ่ายใช่ค่ะ
จ่ายอย่างเดียวครับผมไม่ต้องทำอะไร
<laughs> ยังไม่ได้จ่ายค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ก็คือ มีกล้วยมันเผือก20แล้วก็ไข่เต่าอีก20นะคะ
ขอบคุณค่ะ เอาโอเค
กำลังถาม